บากแขนเว้ย
ตรงนี้ด้วย
ย่านเสืออ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเคยยาน
เฮ้ย ไหนไม่ต้องกัน
เจ้าก็เห็นแล้วมันตี
เห็นแล้วแหละมันตื่นนะหันไปทางนั้นพอดี
อ่านี่ขอบคุณสำหรับเจลแอลกอฮอล์นะครับนี่
ถ้าเป็นผู้ชายรอๆข่อยก็สิบ่ตื่นหรอกเว้ย
นี่คนนี้คือคนจิตแข็ง จิตแข็ง
เอา
แข็งทั่วแม่เห็นแล้วเมื่อกี้ไง
เห็นหรอไหมอะ
อืม
นี่โอ้ย หมูอันนี้ของเจ๊เจงนะครับหมูฝอยได้กินแล้วนะขอบคุณครับพี่ดาขอบคุณครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะครับ
นี่เหรอ
อ๋ออย่าไปดูเอาอันนี้อร่อยนะครับ
เอาอันนี้คู่นะอันนี้คู่
หมูแผ่น
เอาออกเลยเนาะ
ของเก่งอีกแล้ว
อืมออก
อันนี้หมูฝอยรอบก่อนคุณนุ๊ก ธนดลก็
แกกินอร่อยอ่ะ
เอาไปกินนะครับตอนที่
นะ
อร่อยไหม
ที่ผัวเอาไป
เออขีด
กิน
กินอยู่สิงห์
แน่
หน่อยนะ
เรคคอร์ดเขาไปกินใช่ครับ
กินเลย
คนอยู่สิงห์เรคคอร์ดกินเลยนะครับขอบคุณคุณเมย์ส่งเซรั่มมาใช้
โอ๊ยกันไก่บ่ต้องใส่เลยนิสัย
เออมันมีอยู่ยังวะนี่
อืมขีดแน่ขีดแน่โอ้ยสิล่ะ
เยอะแยะเลยคุณเมย์
มันเสียว
ขอบคุณมากๆนะครับคุณเมย์
ปุ๊บ เย้
มึงไปไหนมาบ้างอ่ะ
อืม เฮ้ย
ป้าทำไมหอมจังเลยอ่ะ
ทำไมเป็นสีแบบนี้อ่ะ
เออ หอมมากเลย
นอนอยู่บ้านทั้งคืนวันนี้นอนอยู่บ้านทั้งคืนเลย
อ๋อกลิ่นนี่แหละกลิ่นเจ
นอนอยู่บ้านทั้งคืนมาเนี่ย
อู้รองเท้าน่ารักจัง
นอนอยู่บ้านทั้งวันเลย
ใส่เลย
กับมาร์ค
เปิดโรงหนังเถอะ
แมน
ชูปลายเป็นกำลังใจให้นะหวังว่ามีโอกาสได้เจอกัน
อืมอร่อยว่ะ
อร่อยเนาะ
ขอบคุณนะครับเสื้อบอยด้วยแล้วก็มีรองเท้าลูซี่นะครับ
อร่อย
ไปเอา ของคุณแม่ของ ไมดอลคุณ
ของพี่กิตครับพี่กิตผมกินบ่อยแล้วไป
ชิมดู
เอาเหรอ
ไอ้แกมาถามหานี่แหละเมื่อไหร่เราจะได้กินอันนี้อีกสักทีนะพอนะ
โอ้สมัย
พี่เจมบ้านท่านรนนะครับ
สมัยเขามาท่านเด่น
อยากไปกินน้ำขอ
ที่สมัยพี่ Fc เขาซื้อมาให้เรากินตัวนี้
ทานให้อร่อยนะอย่าดื้อให้มันมากเดี๋ยวบอกแม่ออมตีนะ
สมัยที่เรายังไม่ได้ไปไปคอนทัวร์ใช่ไหม
แม่ออมไม่เตียวครับแม่ออมรัก
ใช่
อืมอันนี้แหละนี่
อร่อยมาก
กินทุกวันคลุกกับข้าว
อ่ะกูกิน
ตอนเราออกได้บ้างไหม
น้องปายทำไมทำไมมีชื่อวะลูก
เจ๊ เจ๊นี่ออกย้อนออกเลยบ่เนี่ย
ออกไหม
ทำไมอ่ะ
น้องปายทำไมไม่มีชื่อวะ
คงส่งมาจากร้านหรือเปล่า
เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขียนว่าเอ็นไปเฉย
ขอบคุณสำหรับแมสด้วยนะครับเยอะแยะเลยขอบคุณครับ
อ้าวอันนี้ เรียบร้อยแล้ว
เอามาใส่นี่ไป
สีขาวนะ
อันนี้เอาไปใส่ขยะ
โอ้เสื้อดีดาสนะครับโอ้มีเสื้อเยอะแยะเลย ให้แนมแล้วก็มีกระเป๋านะครับ
นะ
นี่ครับ
บอดีดัส
ครับผมจากใครเอ่ย
เออจากใครจากใคร
จากใครเอ่ยไม่รู้ไม่รู้เลย จากคุณสิริวัลนะครับ
ของห้าก็ได้
อ๋ออันนี้ลายนี้ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
มันของใครของมันนะแยกกันให้อยู่
อืม
ถุงนี้ใส่ถุงละถุงนี้
อันนี้เสื้อลูฟี่นะครับจากใครเอ่ย
อืมเอาไงกระดาษมีเหรอ เถิบมา
เอามา
พันนักเปี้ยเขาปะนั่น มึงเมื่อยแค่
อืม
อันนี้คือ
นี่นี่อ่ะ กินนี่อยู่
พี่ต้องนะครับจากธนาคารออมสินขอบคุณที่มากดหัวใจใน
ว่าเป็นนั่น
โอ้ย
กันไก่ด้วยนี่มั้ง
ขอบคุณครับสำหรับเสื้อนะ
อืม
เอ้า
นี่จากพี่ต้อมใช่ไหม
พี่ต้องพี่ต้องใช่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 
เอา ตีอยู่นี่
อันนี้เสื้อ เอาจะเก็บไว้ใส่เก็บไว้ใส่
อันนี้เอาไป เอาจะไปใส่บ่
จะใส่เลย
อืม
น้องปายแม่พี่อุ้ย เอฟ ซี แม่ลูกสองนะครับมีคุณยายมาด้วยยายที่อยู่ใน ติ๊กต็อก หรือเปล่านะขอบคุณสำหรับเสื้อด้วยนะครับ
อืมเสื้อนะครับ
ทักแล้วจากพี่นุ่นนะครับสำหรับเสื้อขอบคุณครับ
จากพี่อุ้ยเอฟ ซี แม่ลูกสอง
ไป
อืมจากพี่นุ่น
ใช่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 
ครับ
อันนี้อันนี้ไป
พี่นงคาง
อืม
นงคาน Happy birthday ย้อนหลังนี่สวยมากนะครับ
อืมมีอันนี้ด้วย
ครับ
ผ้าย้อมคามสกลนครหมดนี่เลยเหรอ
ผ้าย้อมคามเลยเหรอ
ใช่หมดนี่เลย
ใช่หมดนี่ด้วยแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มีเยลลี่
นี่ตัวเอาออกไหมเอาออกไหม
อิ๋ว
เยลลี่เยลลี่เป็นเป็นผ้าเช็ดตัวหมีแบร์นี่แล้วก็เสื้อนะครับ แล้วก็มีแมสด้วยขอบคุณนะครับ
เชื่อไหมว่าผมทุกวันนี้ผมก็ใช้ผ้าเช็ดตัวหมีแบร์อยู่นะ
อืมไม่ดีนะ
อืมมันหนุ่มมันหนุ่ม
จากพอลล่าพอลล่านะครับ อืมน่ารักจัง
เอาหนูมีอันนี้ให้ด้วยสติกเกอร์ ซี เอ็น พี
โอ้เท่โอ้สติกเกอร์ ซี เอ็น พี ที่ติดในโอคุแต่ก่อน
ยอด
วันนี้
จะหมดแล้วนะของปาย
โอ้เลยพี่ปายมาแล้วมาส่งมาตอนวันเกิดพี่เต๊ะ อุ้ย เท่ยังเลย
สวยดีไป
นี่นะครับ Happy Birthday ซี เอ็น พี นะครับ จากใครนะลืมแล้ว
การ์ด
ขอบคุณครับ
ของคนนี้
อันนี้ของปูเป้นะครับนี่เป็น
มีอันนี้ด้วย
เอาลูฟี่นะครับแล้วก็มี
มีนี่ด้วย
กล้องน้ำ
น้ำใช่น้ำกระป๋องน้ำครับ
กล้องน้ำบ่
แล้วก็มีโคมไฟด้วยนะครับ
ขยะด้วย เบิ้งอยู่นั่นละเบิ้งของเขาคืออัน
โอ้ไม่ใช่โคมไฟเป็นแก้วนะครับเป็นแก้ว นี่แก้วเตาลูฟี่นะครับขอบคุณมากๆครับ
นะกล่องใหญ่ๆได้ได้ไหมแค่นี้แหละ
เอ้าได้แต่อันนี้เหรอได้แต่ฝา
ได้ครับใช่ครับ มันเป็นกล้องที่คุณเคยเอาให้ผมเบิ่งนี่มันเปลี่ยนสีป่ะ
มันเปลี่ยนสีมัน
เปลี่ยนสีมาใส่น้ำ
คนนี้นะ
Happy Birthday ย้อนหลังนะคนเก่ง
พี่แนนกับพี่เหมียว
นี่ขอบคุณครับ
อืมอันนี้ด้วย
จากคนนี้เลยสองคน
อืมนี่ด้วยไป
Happy Birthday เย้แล้วก็มีแมสด้วยนะครับเยอะแยะเลยนะครับขอบคุณครับแมสสีขาวนะ
อืม
อ่า Happy Birthday ย้อนหลัง ครับ โอ้ โห นี่คือ ตัวแทนของ เอฟ ซี นะครับตัวนี้พี่วา เอฟ ซี ทางหน้าจอ
อ่า
แม่เคยเห็นไหม
อืม
ที่เขาว่ามัน
มันเป็นยังไง
มันเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี
จริงเหรอ
อืม
เอ้าอุ้ย
ไม่ใช่
จริงๆด้วย เอฟ ซี มันสีเป็นอย่างนี้แหละหัวโปโปปูดปูดไปไปแม่ชอบจังเลย
หนูมีแล้วแม่อยากได้ไหม
เหรอหัวสับอย่างเงี้ยหัวปูดเนี่ยเหมือน
ผมก็ได้แล้วผมก็ได้แล้ว
ที่ติดระเบิดมาเลยอ่ะ
ผมก็ได้แล้วกัน
นี่หน้านี่หน้าถึงนี่ลองทำดิ
อืม
ไปเหมือนมากเลยชอบ
มันเป็นหน้าที่เขาเขาต่อสู้เขาเขาต่อสู้กับเรามาแหมพี่ออน
ใช่ ใช่
ของผมก็ได้เลยดิ
จากพี่วานะครับจากพี่วานะครับขอบคุณมากๆเลยตัวนี้ด้วย
ไปอันนี้ด้วย
โอ้มีหลายตัวเลย
อืม
นะครับจากพี่วาเป็นเซตลูฟี่เต็มเลยนะครับขอบคุณมากๆครับพี่วา อ่ะน้อง
อืมทำไมไม่เขียนชื่อวะปาย
ไปมีแต่รอยยิ้ม
แองบัง ไปเหรอวะ
ปายไม่เขียนชื่อว่ะ
ไม่เขียนชื่อมีหมวกให้เลย
ข้างล่าง
นี่ไงมีกระดาษไหม
ข้างล่างมีกระดาษนะมันเลย
อืม
ไก่
ไหนดูดิ
นี่ มี
ไหนดูดิ
เอาเอาเลยครับเอาเลย
หมวก หมวกแล้วก็มีกระเป๋าอาดิดา
แอน
ข้างๆเห็นไหม
สนะครับ
ใช่ปะ
ไม่มี
แล้วก็มีเสื้อตัวนี้
สิริวัลคุณสิริวัล
คุณสิริวัลนะ
ขนุนทอง
คุณสิริวัลถนนทองขอบคุณครับเสื้อหลายตัวเลย
จากนครปฐม
ส่งจากนครปฐมด้วยนะครับแล้วก็มีอู้เสื้อไนกี้เท่ๆเลยนะครับนี่ครับ
นครปฐมนะครับ
ขอบคุณครับ
ยังเขาเอฟของขายนะพี่ออน
อืม
เราเอฟของเราเอาแพ็คมา
อันนี้ของคุณ สุขสม
ลงเบียร์แปดริ้วตัวนี้อะไร
ของคุณสุขสม
คุณสุขสมนะครับ
นี่ไงการ์ด
ข้างหลังนั่นด้วยหลัง
จากพี่บัวนะคะพี่บัวพี่บัว
เอาเลย
โอ้ อะไรเนี่ย
พี เค เอ็น
เค เค เอ็น นะครับ
เอ็นในผู้ยิ่งเลย
โอ้ตายแล้วพี่โอสงสัยพี่โอต้อง ซี เอฟ ต่อนะครับ พี่บัวนะครับรักและติดตามนะครับอายุครบสามสิบห้าแล้วชื่นชอบมากขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับ เค เค เอ็น ด้วยนะครับ
คุณจะใส่แบบนี้ไหม
ใส่แต่ เค เค เอ็น ผู้ชาย
เอานะ
มีใบเสร็จด้วยไป
ไว้ตรงนี้นะ
อืม
ตรงนี้นะ
มันแกะไม่ได้หรอ
นี่อะไร นี่เป็นเสื้อเหรอ
เฮ้ยยังนี่
มันติดซื่อๆอันนี้เสื้อครับแล้วก็ นี่
เอาไปเขาบอกเขาเหม็นยังเลยวะ
เออเข้าไปเห็นยัง
ฮะโอ้
โอ้พี่
นั่นเด้
ก็ว่าอยู่
โอ้ย
ก็บอกกดแม่
โอ้โหเหรอ สวัสดีครับอ้วนพี่แนนเองหวังว่าสักวันเราจะได้เจอกันนะ
เงื่อนไหล นั่นเจอแล้วแล้วจมให้ข่อยทำมัน
แก๊งเสื้อแห้งนะครับนี่ขอบคุณครับ
บนหูจักเลียงเล่ายังใส่โทรศัพท์ใส่ซื่อ
นี่สำสำเสื้อ
ข่อยไม่ได้กดฟิลเตอร์เขากดฟิลเตอร์
แมนคอมพิวเตอร์
อืม
แล้วก็
ๆใบเสร็จ
ไปเสร็จ
ที่อืม
นี่ขอบคุณนะครับ
แต่ก็ว่าข่อยก็ไม่เห็น
ใบชำระภาษีใช่ไหมขอบคุณครับ
ของเขาหน่อยทานนี่
อยู่ในนี้ละ
นะ คนละอันไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืมอันนี้ชื่ออะไร
ไม่คนละอันอันนี้อันนี้มีแค่นี้
แกะดิอันเนี้ย แกะเลย
ขอบคุณครับอ่ะ
ของใคร
ไม่รู้ จากน้องไอรินขอบคุณครับ
อืม วิรองเท้าอันนี้ก็นี่
อุ้ยรองเท้าอะไร รองเท้าอะไร
ถ้าพูด
รองเท้าหมอแคนน่ะ
มอแคนคือใครน้องปลายกับสีเขียว
เอาเป๊ะกับ อืม
เอ่อ
ไว้ใส่ในฟาร์ม
ของไอ้หมอลำดาวฟ้าปิ่นวะ
อยากเห็นน้องปลายใส่นะ ขอบคุณครับ
นุ๊กธนดล
ไป
เอาเงี้ยเก็บให้ไว้ให้คุณใส่นี่แทน
แต่ตัวนี้แบบว่ากันฝนตกเหรอ
ใช่
ยังฮะ อ้าวจากพี่ใหม่อยุธยาแทนความคิดถึงถึงตัวจะอยู่ไกลแต่ก็คิดถึงเสมอ ว้าวมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มี อุ้ยน่ารักจัง กบ
หมอนผ้าห่มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีเคโรด้วยนะครับขอบคุณครับ
อันนี้ของใบไม้ก่อนอันนั้นของนุ๊ก
อันนี้ของนุกนะครับนี่ กรอบรูปนะครับ
นี่พูเหรอจากใคร
ใช่จากพี่กระต่าย
จากพี่กระต่ายนะครับผม
กรอบรูปอาจจะขนาดไม่เท่ากันแต่รักเท่ากันนะอืมขอบคุณครับ
อืมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่กระต่าย
ขนาดไม่เท่ากันนี่มาดูขนาดนี้สิ
อ่ะ
นั่น
ขนาดของปลาย
โอ้โห
โอ้เรียกขนาดน้องไป
มันช่างใหญ่กว่ากันซะเหลือเกินนะพี่นะ
ขนาดไม่เท่ากันแต่รักเท่ากันพี่บอกนะครับขอบคุณมากๆครับ
เอาแล้วหลังมาของใครเนี่ย
ไม่อันนั้นอันไอ้
ฝากไว้ตรงนี้ครับ
ยิ้มเล็กๆยิ้มเล็กๆเออ
โครงการยิ้มเล็กๆตกหล่นแล้วยิ้มเล็กๆอันนี้ขนม น้องปายคนรอมีขนมมาฝากกับอาหารเสริมมาด้วยนะครับจากพี่แอนนะครับนี่ขอบคุณครับเพื่อ
อาหารเสริมมีเม็ดนมหมี
อ่ะ
เม็ดนมหมี
อืม
เอ้ยของกิฟฟลินเหรอของอะไร
แล้วนี่ของใครอ่ะ
เอาดูเม็ดนมหมี
อันนี้ไงไปอ่ะ
แล้วก็มีขนมเยอะแยะเลยนะครับ
อ่าอยู่ในถุงนี่ไงถุง
ก็มีป๊อปคอร์นนะครับ ขอบคุณด้วยนะคะพี่แอน
นี่ไปคอนี่
โอ้ กินแล้วจะสูงเหรอ
โอ้จะกินเถอะท่าน เอาไหมผมกินซะอะไรกินแล้วกินอะไรสีสูงนี่
เอามันเป็นเม็ดนมเนาะมันสักสูงดิ
มันจะสูงขึ้นกว่าเดิมพอแล้วเธอน่ะ
ปลายแล้วนี่มันของใครอ่ะของปลายเหรอ
กินเยอะๆ เอานะเหมือนเนี่ย
ไม่มีที่อ่ะ
เหมือนเนี่ย มาส่งกำลังใจให้จากพี่กิ๊กบ้านนุ๊กปายนะครับขอบคุณสำหรับโตโต้ด้วยนะครับเย่
มามาเดี๋ยวนั่งคู่แล้วอย่าเพิ่งถ้านั่งคู่แล้วอ่ะ
อ่ะ
นี่เนาะ
จะคอย support ตลอดไปขอบคุณพี่กิ๊กบ้านนุ๊กปายนะครับเอาไปไหนไปก่อนไปก่อน
ไปนี่เลย
ไปเถอะเฮา
แม่
อิ๋วบอกพี่พรเอาชามะนาวมากินหน่อยสิ
ได้หละอิว ข้องคอยใส่ละอิว
ขอน้ำโค้กให้กินหน่อยคร
นั่นแหละของ
เอาไปว่างหันเลัย
บ ขอน้ำโค้กกินหน่อยครับ
เพราะอันนั้นเอาใส่ถุงถุงอะไร
อันนี้คู่นะ
เอาน้ำโค้กพะนะ
ขอน้ำโค้กกินหน่อยครับพี่เหว
เอาน้ำโค้กพะนะอิ๋วเร็ว
ชามะนาวหน่อย
มาอ่าอันนี้คู่
อันนี้คู่นะนั่นมาแกะอยู่ได้เท่า
โอเค
อุ้ย
อีหยัง
โอ้ย คนลูกกันเลยว่ะโอ้ย อยากหยอกเขาดิ
อ๋อนี่นี่โทรศัพท์
อยากหยอกเขา
ตลกอ่ะตัดไปลง TikTok
มาได้แล้วมาได้แล้วเอานี้มันจะลึก
เออไปเอาของอิ๋วก็ได้
ตัดไปลง TikTok ได้แล้วครับ
มันจะหลง
เอาเหนียว
อืมมันจะหลงเด้อ
สองคนเลยนะ
เอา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 พูด โอ้จิตแม่หนูเอาอยู่เมื่อกี้
อันนี้คุณกันนิกา
ยิ่งทักกับคุณไป
แม่หนูเอาอยู่มันก็เข้าปากเต็มไง
ไปนี่พี่เลยวะ
ทิ้งมาทางนี้เลยก็ได้เด้อ
นั่นแหละหนูจะได้กินเข้าไปไง
ขยะจะตักให้
อด
ฮู้ฮู้ห้าวโอ้โห
โอ้โหโอ้โห พี่โอเฮดนะครับพี่โอเฮด
โอ้
พี่โอ
ย
พี่โอ
เฮดส่งมา
จะส่งอันครูภาษาอังกฤษมาสอนอันนักร้องกูอยู่หรอกตัว
ไม่ไม่ไม่ต้องส่งครูภาษาอังกฤษมาหรอกให้พี่เขาเปลี่ยนเป็นเออพี่ภาษาภาษาไทยมาก็พอแล้ว
ภาษาไทย
อ่ะ
ไปเอาคู่คู่ค่ะ
ได้คนละสองตัวนะครับผมไปเอา
ได้คนละสองตัวครับขอบคุณนะครับ
อ่ะนี่เอาคนละตัวนี้นะ
อ่าของหมูตัวนี้นะคะผมครับพี่โฮ
อ่า พี่ฮู อ่ะแล้วก็อันนี้ด้วย
อะไรเอ่ย
อันนี้ คนละอันโอเคเป็นเป็นสร้อยเป็นสร้อยเป็นสร้อยนะครับ
สร้อยเงางามไหมครับแม่ขอบคุณครับ
อันนี้ของน้องปายคนเดียวมั้งเนี่ยอ่ะไป
ไปแม่ อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาชื่อให้
ขอบคุณครับ
อืม
Happy Anniversary One Year ของเพลงบนดวงจันทร์นะครับตั้งแต่
นี่
สิบสามมิถุนายนนะครับจาก
ไปเนี่ย
พี่อลิสาและพี่เมย์นะครับนี่ของคนเลยนะครับพี่เมย์ด้วยนะครับ
ผมเอาครับ
ขอบคุณครับ
ผมเอาครับ
น้ำโคครับ
อันนี้ร้านแม่แอนแอนน้องออฟน้องน้องก๊อฟ
โอ้แม่แอนน้องก๊อฟ
นี่ครับร้านแม่แอนแอนน้องก๊อฟนี่อันนี้ของปาย้
โอ
อุ้ยอันนั้นแหม
เสื้อ
โอ้เป็นเสื้อเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะขาดเลยอ่ะเสียดายจัง
ใช่เสื้อเสื้อลายดุดุอ่ะ
ชามะนาว
โอ้โห นี่ครับ เป็นเสื้อหมีภูของผมอ่ะ ทำมาพิเศษเลย
เอา
นี่นะครับเสื้อของนุ๊กนะครับ
ย่านถือด้าหันมาเบิ่งฉันยังไว้
อยากจะว่าไปเชื่อมไฟไฟออฟฟิศเนาะ มันไหลเองมันเชื่อมเอง
เอามา
เจ้า เจ้าหมักจมเนาะเจออนเจ้า
กำลัง
อู้
คือเป็นอย่าง
ใจจากตรง
อย่าว่าแต่
คือหมักจมหมักเอียง
นี้จากพี่เปิ้ลนะคะขอบคุณครับพี่เปิ้ล
พี่แอนพี่แอน
เอา
อ๋อพี่แอนและพี่เปิ้ลคนละคนกันอ่า
อ่าใช่ขอบคุณครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงพี่แอนอ่าโอเคพี่แอนและพี่เปิ้ล
มันเป็นเสื้อ
ตอนนี้ได้ยี่สาม
สุดเท่
คิดว่าเราสิเขาไว้ท่องอะไรเจออนเราหมักจม
นี่หนู
เอา ว่าบาปเราหลายแล้วเขา
หนูอยาก
เราบอกว่าเราหมักจมแล้วเขาไว้ท่องเหรอ
ว่าบาปเราหลายแล้วเขาจะโดนแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
แมนยูแมนยูสองอันเลยเนี่ย อันนี้จากพี่โอนะครับผมพี่โอพี่โอนี่เป็นแมสแมนยูนะครับ
อ๋อพี่โอ ของครับพี่โอ เอา ไปจากครับ
แมนยูเหมือนกันแมนยูเหมือนกัน
โอ้ มันอยู่เหมือนกันครับผมครับ
กดพี่โอนะครับ อันนี้อันนี้มา
ของกินก่อน
อันนี้เป็นเป็นของกิน
ป๊าดเดี๋ยวไม่ไม่มาเปิดของกินอ่ะ
อันนี้กางเกงกับเสื้อนะครับให้กับนุกกับปายคนละชุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
นะครับ
หลังนั้น
ครับ
นี่
ไม่
จากใคร
ครับอันนี้ไม่มีชื่อน่าจะส่งจากร้านนะครับ
อันที่ว่าท่านได้เกียรติก็ได้
โอ้สวยสวยสวยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ถามก็ได้ไหมว่ามันเป็นอะไรบ้างแย่ง
อืม
อันนี้จากพี่ยาและก็พี่หน่อยเป็นเป็นขนมเขาเรียกว่า
อันนี้ด้วยไป
คอนเฟกต์อ๋อไม่ใช่
โอ้ทองม้วน
ทองม้วนทองม้วน
ทองม้วนมะพร้าวอ่อน เยอะมากเลยนะครับแล้ว
อันนี้จากพี่มนทานให้อร่อยนะถ้าอร่อยจะส่งไปให้อีก นี่ครับ โอ้ชอบกิน ชิมหน่อยนะ
โอ้
อืมอืมเอาขึ้นก่อนหน่อยนะ
มีขนมทอดกรอบด้วย
ลูกเอาขึ้นก่อนหน่อยกลัวแตก
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ก่อนไป
อืม
อะไร
คุณถือนี่ไว้ก่อนผมจะดูว่าใครส่งมา
อืม มีมีอันนี้ด้วยเหมือนกัน
เอาปอกโอ้ปอกข้อหมาวะ
มาเลยเอาอะไรเดี๋ยว
ที่ปอกข้อหมาบอก
ตะขอช้างนะครับ
ตะขอช้าง แล้วเขาวาดรูปมาให้เราด้วยแล้วก็เขาเขียนไว้ข้างหลังนี้นี่
เอ้า
เอาไป
ถุงเท้านี้หลุดจากไหนเนี่ย
นะครับ นี่ครับ นี่
นี่จาก
จากพี่เฟิร์น
ใช่
ถุงเท้านี่มันมาตั้ง
ใช่ไหมพี่เฟิร์นเนาะ
ฝากค้อน
หากได้แยก
พี่เฟิร์น
ให้ก้อน
ตั้งหาก
พี่เฟิร์น
คำโอ้
ได้ลูกพี่
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
แล้วก็มีแล้วก็เขียนมาเยอะมากกับปายด้วย
ก็ได้ หน้าซองจะขาดแล้ว
นะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ นัทนัทออนใช่ไหม นัทออน
นัทออนใช่
นัทออน
ซื้อคือเจออนเหรอวะ
ใช่
นัทออน
ฉันชื่อนัทออน
นักเออยาวยาวกว่านี้เนาะ
อันนั้นนะนัทออน
นัทออน
อืม
รัตนาทิพย์โอ้ยเต็งหนู
อ่ะ
จริง
มันก็เก่งตัวมันซื้อคือฉันคล้ายๆฉันมันก็อ่านเลยตัวมาตัวมือ
คนละ อันนะครับ
อันนี้เป็นเอาละก้อนคำ
อืมของก้อนคำ
ของก้อนคำ
ขอบคุณครับ
หมาจอมเห่านะครับ
เฮาตลอดเลยครับ
อันนี้ สายหนังตัด
นี่ของนก
ของใครวะไม่ใช่ไม่ใช่
รถคันสีฟ้าอยู่กับใคร
ของก้อนคำของก้อนคำที่ไพ่กับบ้านกับโจครับ
เอ็มจี โอ้
โอ
อะไรนะ
้ เอ็ม เอ เอ็กซ์ ให้เขาไปอยากได้เอ็มจีกลับอ่ะ
เอ็กเอ็กกับวาเนี่ย
แล้วมันทำไมขี่เวฟอ่ะ
จ้ามันเอาไปจอดไว้ซื้อ
เอ็ม เอส เอ็กซ์ อยู่ไหน
อยู่บ้านนั่นแหละซุ้มนี่แหละ
แล้วทำไมไม่เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอันนี้ของใครไม่รู้หลุดจากถุง
เหรอ
ขอบคุณเขาหน่อยเอาได้ไงได้ไง
โอ้อันนี้จากพี่เกดมานุกปายสายใต้นี่
อะไรนะ อ๋อ
มันเป็นถุงเท้าที่ผมเอาไว้เตะบอลนะครับเป็นถุงเท้ากันลื่น
อืม
ขอบคุณนะครับพี่เกดครับ
ของนุกอันนั้นอ่ะ
อันนี้คนละอัน
อันนี้ สู้สู้
จากพี่จุ๋มจิ๋ม พี่จุ๋มจิ๋มแล้วไง เอฟ ซี บ้านนุกปายนครปฐม
กินแซ่บมันดิ้นรู้แซ่บพอ
ไป
แบบ
ไปคนละอัน
ขอบคุณครับ
บ้านนุกปายนครปฐมดูว่าอะไร
เดี๋ยวกันเด้อ
อ๋อเป็นเขาเรียกว่า
กูลืมเข้ากู
เป็นรูปว่ะ
บอล
ห่อน ขอโทษขอโทษลืมเข้า
เป็นรูปเป็นรูปนะครับ อ่า
อืมอร่อยจังอ่ะ
เขาส่งไปแนวอันแซ่บๆมาให้ดิ
กินไม่ได้
ห้องบ่มีเวลามาเปิด
กินเยอะ
เลย
โอ้ย
มันอันแมสอันนี้มันพังสุดหลังอ่ะ
อืม
นี่อันนี้ รองเท้า
อร่อย
แซ่บอ่ะ
อืม
อ๋อแซ่บอ่ะ
อ่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
รองเท้าคนละอันไป
ผมบอกแล้วว่าอร่อย
รองเท้าคนละอัน
ขอบคุณครับคนละคู่คนละคู่
อันนี้จะ
กูบอกแห้งเพราะว่าอาหารกู
จากพี่ พุดดิ้งแล้วก็พี่กุ้งนะครับผม
ผู้หลอน
ขอบคุณ
รองเท้า
บาง
ครับพี่พุดดิ้งแล้วก็พี่กุ้งนะ
นี่
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
เย้
แซ่บที่หลีที่กันว่า
อันนี้มีมาให้นุกกับปายนะครับนี่คนละอันอ่ะนุกตัวนี้ปายตัวนี้นะ
กรอบมากเลย เนี่ยเราไปเลย เสียง
ใครส่งมาไป
ครับ
แซ่บ
อ๋อเป็นแนวตั้งตัวนี้
ไม่มีชื่อเลย
สวยนะสวยนะ
ต้องมีสติกเกอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับเอ้า
ขอบคุณครับ
กรอบกรอบมากอร่อยหอม
อันนี้เอาแยกไปเลยพี่
หอมมาก
อันนี้อะไรเอ่ย
มาเลยเนาะ
น้องนุ๊กน้องปายของขวัญเล็กๆน้อยๆไป
ไปเอา เอาอันนี้ออก
จากพี่แอน โอ
โทษครับ
้ อานุกตัวนี้นะครับอันนี้ของนุ๊กนะครับจากพี่แอน
อ่ะพี่แอนนะครับโอ้
อืมสวยจังเลยนุ๊ก
ทำพิเศษนะเนี่ยพวงกุญแจเนาะ
อืม
ใช่ของปายเป็นตัวพี
สวยเนาะ
แล้วมันเหมือนมีกับอ่าเขาเอ่ยมาอย่างวะ
ทองคำเปลวแผ่น
ทองทองคำเปียวเออ
ทำคำเปล
ทองคำ
ทองคำเปียว
อืม
ของขลังของขลัง
ทองคำเปียวด้วยนะครับขอบคุณครับพี่แอนครับ
ขอบคุณครับ
นี่นี่ขนมขนมเยอะมากเลย เอาคนอ่านนี่ไป
ไหนมา ลูกอมผ้าปิดปากสำหรับผู้ที่ทำงานหนักช่วยรักษาสุขภาพป้องกันหวัดนะครับอย่าทานยาไม่เกินสามเม็ดต่อวัน
อันเห็นนั่น อะไรก่อน เห็นแมสว่าหันเนี่ยเขาแต่อะไรเนี่ย
ใคร
นันเดฟแก้วน่ะ
เปลี่ยนไหมเนี่ย
อันแมนยูแมนอันนี้บด
อันแมสอันนี้มัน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 แทงหน้าแล้วก็มัน
หายใจไม่ออกเลยไป
พี่กระแต
โอ้
จากพี่กระแตนะครับ
พี่กระแตพี่กระแต
โอ้ยเห็นไหมคุณมึง
ขอบคุณสำหรับขนมเยอะแยะเลย
ขนมเยอะเลยนะครับจากพี่กระแตนะครับ
เป็นลังเลยนะครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณเด้อ ใจสิขาดแล้ว
อันนี้
ขนมเช่นกัน
เอาลูกพี่เอา
สิงห์มิวสิกจำกัด
โอ้ยเยี่ยม มา กินยังไงวะ
เป็นกำลังใจ จาก Fc หน้าจอนะครับอันนี้เป็นคำว่า ซี เอ็น พี นะครับอันนี้เป็น ที เอ็น ดี นะครับขอบคุณมากๆ
ที เอ็น ดี กับ ซี เอ็น พี เขาเป็นอะไรกันน่ะ
ปุยฝ้ายของต้น
เอาละ
เอาละ
นี่
เอา
นี่ด้วยของพี่พิชมนเรืองนุชนะครับผมพี่เขียนมาแต่ชื่อจริงเป็นขนมเยอะมากเลย
อืม
โอ้ยกินไรกับติดเขียวแม่งอ่ะ
เอ้ย ยอดผาปะล่ะ
เอาปะนั่น
ยอดผาปะล่ะ
เออครับ
ขอให้ยกขาหน่อย
อืม
อันไหน
เดี๋ยวเราแบ่งให้ยอดผาด้วยเนาะ
อ่าได้แล้วก็มีเด็กน้อย
แบ่งเราแบ่งอันนี้ให้ยอดผายอดผาอ้วน
คือ เนอร์เซอรี่ของของห้องช็อปนะครับ
อ้วนหาอ้วนตั้งแต่
ยอดผายอดผา
เนตเตอรี่จังไหน
ยอดผาเปลี่ยนไป
เนอร์เซอรี่เนอร์เซอรี่
เนสนี่ของห้องช็อป
ของห้องช็อปนะครับสิงช็อปของเรา
ลืมไปหน่อยแล้วครับ
ไม้กันค่ะ
เล็กหน่อย
สวยๆนะ
อืมสวยครับผมครับไปอันนี้อะไรเอ่ย
เสื้อ
อ้าวนี่ของนุชนาโดนนี่ของปลายปลาย
ครับ
บ้านสิงเลี้ยงตั้งแต่เด็กจนถึง คนแก่หรอ
จากพี่อ้น
ใช่
ไอพี่อ้อนพี่อ้อน
อืม
คนส
พี่อ้อน
สกลนคร
อืม
ไปอ่ะไปกดใจให้
นี่ครับ
เอามานะเขาเลยเออเอามา
สามครั้งแล้วขอบคุณ
เสื้อผ้าฝ้ายหรือเปล่าวะไป
กินน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะ
เสื้อเขาทำมาพิเศษหรือเปล่า
เขาเรียก
เอาบ่ถุง
นี่ไงผ้ารอยเปลือย
อ่า
มา
ขอบคุณนะครับ
แป๊บเดียวลูก หนูก็จับ
ฮะ
แต่พี่ แต่มาคิดแถวสุด ชอบ ไปกินน้ำเปล่ากันบ้าง
มันหอมหอม
อืมว่ะ
แม่มันอยากกินน้ำเปล่าเลย
หอมเลยว่ะ
ใส่แมสแม่ใส่แมสได้ไหมใส่แมสเหรอ
นี่แม่ ขอเนี่ยขอเนี่ยขอเนี่ย ขอเนี่ยไอ้ยาเนี่ย
ไม่เดี๋ยวข้างหลังใส่แมสครับผมสองคนไม่ไม่ได้ใส่เพราะผมผมสองคนตรวจโควิดมาแล้วนะครับแต่
ว้าดีเลยขอบคุณเด้อ วันนี้โทรบอกกันหันมาไปเอาอยู่
ตรวจทุกคนเลย
ตรวจทุกคนแล้ว
จริงๆมันตรวจหมดมาหมดแล้วแหละทุกคน
แต่ก็แต่ก็ให้พี่ข้างหลังใส่นะครับแล้ว
นะครับ
เว้นสองคนเนาะ
เรียกพี่ได้ไงหลังๆ
ป้าป้า
ทำไม ตรวจโควิดแล้วค่ะทุกคนแล้วก็อยู่ปกติเราอยู่เราไม่ได้ออกไปข้างนอกอยู่แล้ว
ไป
คุณโก้เหยียบเข้ามาหน่อยเขาว่า
เอาไป
นะครับอ่าโอเค
เปิ้นป้ากันให้เปลี่ยนหน้าตาได้เด้อ
ให้นุกปายเลือกสีเอาเลยจากกลุ่มยายแดงข้างบ้านนุกปายกลุ่มยายแดงข้างบ้าน
ได้ตนได้ตนได้ตนแม่ได้เด้
ขอบคุณยายแดงนะ
นุกปาย
อเป็นป้า
ครับ
ขอบคุณครับ
จ๋าหนุ่มฝ่ายจ้าฝ่าย
เขาอยู่ด้วยกันสองคนเขาก็ไม่ใส่เหมือนเดิมกันแต่เขาอยู่กับพวกเราเขากำลังบอกให้เราใส่
อืม อันนี้ใครวะเนี่ย อันนี้ไม่มีชื่อนะครับ
พี่แมวอันนี้พี่แมว
บาสนอนดีให้
อันนี้ไม่มีชื่อนะครับจากร้านเสื้อยืดสกรีนผ้ากำมะหยี่นะครับผม
นอนเอวเอาอีกแล้วเตี๋ย ห้องบาท
คนละอันกัน
ระวังเด้อระวังเด้อ
อ่าเอาไป
โอ้ผิว ผมครับ
ตัดมือป่ะ
อ่ะอันนี้ของพี่แมวพัทยา
เอาโอ้ไรหรอวะ
เสื้อไม่ผมตกหนึ่งตัวแล้วก็มีขนม ลูกกระตา
จากพี่แมวพัทยานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขนมอะไร
ขนม
ช็อกโกแลตแทนเป็นแบบโอ้ขนมเด้งๆตัวนี้
เด็ก
ขอบคุณครับพี่แมวพัทยาขอบ
คิดไม่ได้ขายขนมลูกตาล
นี่เลยครับเอาเลยครับ นั่นแหละ แกะเอาให้แล้วอันนั้นอ่ะ
อันนี้จากพี่โอพี่โออ่ะ
อ๋อพี่โอ
เอาพี่เอาพี่โออันนี้ของ ของปลายเอา
ขอบคุณครับพี่โอ
ทำไมโทรศัพท์แกมีปัญหาเนี่ยไป
อืม มีรองเท้าด้วยอืม
ไปเลย
อืม
ของ
มาเอามาดูดินุกว่ามันถูกน้ำเนี่ย ไม่เอาไปฟังเพลงตอนอาบน้ำใช่ไหม
คุณพี่โอนะครับ
ก็ฟังตลอด
เอาไปแช่เลย
ตกน้ำ
แค่อะไรอ่ะ
แช่ข้าวสารอ่ะ
โอ้โทษโทษ
ผู้ชมรับดูอยู่
เอาอ๋อมันเป็นหนังสือมันตกน้ำ
โปรดกลับมาเขาอะ
อืมเข้าใจแต่ว่ามัน
เอาพี่โอมาอีกแล้วไปทำไมพี่โอเยอะจังเลยวะ
โขกค่ะน้ำโขก
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยไปครบชุดเลยวะ
น้ำโขก
อันนี้ของปายคนเดียวเลย
โอ้โห
จากแม่ย่านุ๊กปายค่ะน้องปาย
ที่ เอาอันนี้ของปายวะ
ขอบคุณครับ
เขาฝากโค้กมาให้
เจ๊สวัสดีค่ะ
ฝากอะไรนะ
ครับสวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีครับ
หมวกไปปลายจากพี่โ
ตรวจ
แม่ย่านุ๊กปายว่างานโค้ก
อ
โอ้ขอบคุณครับแม่ยาลูกไป
โค้กแก้วนี้
ตรวจโควิดทุกคนแล้วนะคะ
เสื้อฉลามของนุก
แม้กระทั่งคนจะมาส่งช่อน้องก็เพิ่งตรวจโควิดเนาะไป
อันนี้ที่รองเมาส์ของปาย
ใช่ พี่ลองเมาส์ครับผมครับ
อันนี้เป็นเสื้อของปาย
ผมครับ
เสื้อของนุก
ครับผมครับ
แล้วก็เสื้อของนุกครับโอ้เสื้อ
โอ้เยอะแยะเลยผมครับ
แล้วก็ที่รองเมาส์อันหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณครับพี่โอ
จากพี่โอพี่โอ
ขอบคุณครับพี่โอ
ส่งตั้งหลายครั้งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ปลายโทรศัพท์มันโดนน้ำจริงๆด้วย
แก่มากเลยนะ
รู้ไหมจะออกเหรอ
มันเป็นดวง เอาไปแช่ข้าวสารเลย
มันเป็นดวง
เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนมาให้นะเดี๋ยวเขาแห้ง
เออโอ้
ถ้ามันโดนน้ำเป็นอะไรเหรออะ
เป็นยังคือไปเฮ็ดถึกงามถึกยังไปนก
โอ้
ดูไว้นะกระตุก
เอาเขาไปอาบน้ำน้ำอ่ะลูกก็เอาเขาไปตลอดดิ
ผู้เฒ่าตีนบ่ได้
เอาเขาไปกระหันมองกันสายชาร์จมันออกจากกันนั่นตัว
อ่าแบ่งกันนะขนมผลวะ
ครูปิ๊ดบางสัน
ใช่ครูกิฟฝากขนมด้วยนะ
บางชัน บางชัน
บางสัน
บางชันบางชัน
บางสัน
เพิ่นไปตำป้าตำโคกไป
ตีนมาเลยเอว ตีนมาเลยล่ะครับแห้ง
ครูกิ๊บบางชันนะครับ
เอานี่เอา
นี่อันนี้เสื้อของนุกอ่ะซักแล้วรีด
เอามาเลย
อ่าแล้วก็เป็น
แล้วนะครับ
ว้าว
เออสวยเนาะ
ของปลายนะคะผมครับ
เอามาทางพี่เลยเดี๋ยวสิตีนให้
แบ่งกันนะสำหรับเยลลี่ด้วยนะครับผมครับ
นะครับ
เดี๋ยวเลย
เจ๊อยู่คนสวย
เราเขียนดิเราเขียนดิ
เจ๊ก็คือของเอฟซีเฮียงกัน
พี่พี่คนนี้เคยมาบ้านเรา
พ่อใจ เอฟ ซีตี
คนนี้เคยมาบ้านเราเนี่ยฉันจำได้
ผมสนุกและปลายปลายนะครับต่อความรักและความสุข
อะไรครับ
เอาคนละข้าง
อันนี้สิงห์มีเดียเขาไม่ให้ตั้งสิงห์มีเดียค่ะ เฮ้ย งองอมันจะหักเลยว่ะ
กินขนมเสยสู
หักเหรอ
เดี๋ยว กล้องเดียวเล่นบอลหนึ่งเดียว
อืมอันนี้กล่องเดียวเลย
กองเดียวเลยครับกองเดียว
โอ้ไม่ได้หัก
อันนี้จากพี่น้อง เอฟ ซี หาดใหญ่
เอาปีนเอาลง เอาปีนเอาเอาถั่วลูกปีนลูกข้าง
ส่งเป็นช็อกโกแลต
โยมมาดูมีดอ่ะ
นี่เป็นช็อกโกแลตมาให้ป้าดูเขาน่าจะทำมาเองเขาน่าทำเองมันน่าจะเป็นแบรนด์เขาป่ะ
บราวนี่ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่อิ่มบุญอุ่นรัก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่น้อง
โอ้อันนี้คนละอันนะครับน้อง
ครับ
แล้วก็อันนี้นะครับ นี่
ครับ
นี่นะครับขอบคุณนะครับ
ว้าว
เอาเดี๋ยวพ่อนี่
แม่ชอบแม่ชอบ
นี่แหละครับแล้วพอแนวกินเป็นสิแหละครับ
เอา
จากคุณ
ยู
สุ
แซ่บอยู่
ฤทัยสุฤทัยขอบคุณนะคะสำหรับ
อย่าว้าว